สวัสดีครับวิดีโอนี้นะครับจะพาทุกท่านมาดูวิธีการใช้งานโปรแกรม SketchUp แบบฟรีๆนะครับไม่ต้องเสียเงินค่าลงทะเบียนหรือว่า ไม่จำกัดเรื่องของเวลาด้วยนะครับ เริ่มต้นเนี่ยนะครับให้เรามาที่เว็บไซต์ SketchUp นะครับ แล้วก็นะครับเราจะเจอหน้าโฮมเพจหน้านี้นะครับให้เรานะครับมาที่ตัว Start Modeling ตรงนี้ครับ เขาก็จะให้เราลงทะเบียนนะครับให้เราลงทะเบียนตรงนี้นะครับเราก็มาผมเลือกเป็นลงทะเบียนด้วย Google นะครับ เราก็เลือกอีเมลที่เราใช้งานนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็มาตรง มายอมรับเงื่อนไขการใช้บริการนะครับแล้วก็กด agree continue นะครับกดยอมรับเงื่อนไขแล้วก็ไปต่อครับ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ที่หน้าหลักนะครับเราพร้อมที่จะสามารถที่จะเขียนแบบได้แล้วนะครับง่ายๆนิดเดียวครับโอเคครับเราก็มาที่ start modeling ตรงนี้นะครับ เขาก็จะมาอยู่ที่หน้าจอเขียนแบบแล้วนะครับก็จะมีโมเดลเป็นรูปคนตรงนี้นะครับ จากหน้าจอหลักตรงนี้นะครับเราสามารถเริ่มเขียนแบบได้เลยนะครับผมจะเริ่มเขียนจากแบบง่ายๆก็คือสี่เหลี่ยมครับเข้าไปตรง rectangle ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่จุดเริ่มต้นครับแล้วก็ลากออกไปครับ ตอนนี้นะครับสังเกตข้างล่างนะครับจะเป็นหน่วยเซนติเมตรอยู่นะครับ เราสามารถกำหนดขนาดได้เลยนะครับเช่นผมต้องการวาดขนาด300คูณ300เซนติเมตรเนี่ยผมจะพิมพ์บนคีย์บอร์ดไปเลยนะครับไม่ต้องกดที่ไหนนะพิมพ์300แล้วก็ตามด้วยคอมมาครับแล้วก็300แล้วก็กด enter ครับ เราสามารถที่จะบอกขนาดได้นะครับเรามากดตรงจุดๆตรงนี้นะครับ แล้วเข้ามาตรง dimension นะครับตรงนี้นะครับ dimension แล้วก็มากดตรงนี้นะครับเลือกมุม2ด้านเนี่ยแล้วก็ลากออกมานะครับจะเห็นว่าขนาดที่เราวาดเมื่อกี้นะครับ300คูณ300เซนติเมตรนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะวาดเป็น3มิติขึ้นมาเราก็มาใช้คำสั่งตรงนี้ครับ push pull ครับ ลากขึ้นไปฮะ ถ้าเราต้องการความสูงสมมติว่าผมต้องการความสูงสัก150ผมก็พิมพ์150แล้วกด enter ครับ ความสูงที่เราวาดได้นะครับเราจะกลับมาที่ตัว dimension นะครับ ก็เลือกตรงนี้ครับด้านข้าง เห็นไหมครับความสูงตรงนี้นะครับ150เซนติเมตรครับ ก็ได้ขนาดตามที่เราต้องการนะครับ และทีนี้ถ้าผมต้องการวาดวงกลมนะครับวาดวงกลมตรงกลางเนาะ ในการที่จะเปลี่ยนมุมมองของการดูภาพนะครับเราสามารถที่มากดตรงนี้ครับ ตรงปุ่ม select ตรงนี้นะครับแล้วก็กดเมาส์ตรงกลางนะครับกดเมาส์ตรงกลางเขาก็จะเปลี่ยนเป็น orbit นะครับก็คือการสามารถที่จะหมุนรอบได้นะครับ กดตรงกลางตรงสกอร์เมาส์นะครับกดลงไปแล้วก็หมุนแล้วก็โยกเมาส์ไปมาแบบนี้นะครับ เราสามารถวาดวงกลมในการเข้ามาตรงนี้ครับแล้วก็ กดตรง circle ตรงนี้ครับ แล้วก็เราก็ไปแตะตรงนี้นิดนึงครับให้มันขึ้นคำว่า mid point แล้วก็แตะตรงนี้ให้มันขึ้น mid point แล้วก็เลื่อนเมาส์มาตรงกลางตรงนี้ครับแล้วก็วาดออกไป ถ้าเราต้องการสักประมาณ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับสัก100นะครับ เป็นรัศมีนะครับ100ปุ๊บครับเราก็สามารถวาดอย่างนี้เป็นวงกลมได้ ถ้าเราต้องการจะเจาะให้ทะลุแล้วก็ มากดตรง push pull ตรงนี้ครับ แล้วก็ลากลงมา แล้วก็เอาเมาส์เนี่ยมาแตะขอบล่างครับ แบบนี้นะครับ ให้ขึ้น on edge ปุ๊บ เราก็จะได้นะครับวงกลมที่เจาะทะลุแบบนี้นะครับ เราสามารถเนี่ยมองเห็นได้ว่าทะลุอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้งานพื้นฐานนะครับ เครื่องมือทั่วไป ส่วนการใช้งานเครื่องมือรูปแบบต่างๆ หรือว่าการตั้งค่าเนี่ยเราจะทำเป็นวิดีโอต่อๆไปนะครับ วิดีโอนี้มาบอกวิธีการใช้งานแบบฟรีๆครับว่าเราสามารถใช้งานตัว SketchUp เนี่ยได้ฟรีโดยที่ไม่ต้องเสียเงินซื้อตัว license นะครับ เหมาะกับนักเรียนที่กำลังฝึกหัดเขียนแบบ 3 มิตินะครับ ก็ใช้ซอฟต์แวร์ที่ เป็นซอฟต์แวร์ที่มีความนิยมสูงครับทั่วโลก แล้วก็สามารถนำไปใช้งานจริงได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับ SketchUp on Web นะครับ ส่วนวิดีโอนี้ก็นะครับแนะนำไว้เพียงแค่นี้เดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอต่อไปนะครับผมถ้าเกิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ วิดีโอนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ